ทำอะไรอยู่หรอ
ไม่รู้ แปรงฟัน ตื่นเช้ามาต้องแปรงฟัน ตอนนี้กำลังแปรงฟัน
โอนิจัง
หลังจะหักแล้ว เจ็บแล้ว เพิ่งไปฉีดโควิดมายังไม่ได้นอนเลย อายุปูนนี้แล้วยังจัดต้นไม้อยู่เลย
ผู้เฒ่า สว ต้นอะไรคะ
ถังดากอน ลิ้นมังกร อะไรถูกเลย
อันนี้ต่อไป
มันคือทางดากอน
โอนิจัง โอเคถังสุดท้าย
โพสเสียชื่อกระถา
ฮะ
ถัง อยู่ข้าว
กินมาม่า หน้าเป็นมาม่านะ
เป็นมาม่ากึ่งสำเร็จรูปแล้ว
โอ้นิจัง
อายุป่านนี้แล้ว
วางแรงแค่ครับ เสร็จแล้วย้ายเห็ด เราต้องการออกซิเจนให้เห็ดเราก็เลยเอาลิ้นมังกรไปไว้ข้างหลังนะ เพื่อที่จะย้ายเห็ดไปไว้ เพราะว่าตอนที่มีลิ้นมังกรเห็ดออกดกดีมาก มาตรงถังเขียวเลย โอเคเอานี้ไปค่ะเนี่ย น่าจะ ติดตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ต้องเอาออกไหม
ติด
เอาออกมานี่ก่อน
ไม่ติดละ
น้ำปล่อยไปพอดีล้างเท้า
อุ้ยลื่น Yeah.
อันนี้ลากระวังนะ เดี๋ยวน้องเห็ดกิ้ง
โอ๊ยเป็นเจ็บดัก
ต่อไปคือกิจกรรม รดเห็ด
มา
ของน้องปีเตอร์